แมวเป็นอะไรดิ้นไปดิ้นมาเนี่ยฮะ เป็นอะไรหนาวไหมหนาวไหมหนาวไหมลูก อุ้ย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  เอาเข้าไปเอา เอา เอา ทำไมไม่ไปนอนที่นอนตัวเองอะออสติน ฮะเป็นอะไรอะ ฮะ เอาผ้าห่มไหมเอาผ้าห่มไหมเอาไหมเอาผ้าห่มไหม หนาวไหม หึ เป็นอะไร เป็นอะไร เอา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 ดิ้นใหญ่เลยโอ้ยมันจะตก เป็น เอาเอาเอา ไอ้ที่ลืมไม่ได้ก็ไอ้ตรงนี้ใช่ไหมไอ้ที่ลืมไม่ได้นะ หืม ไปไหมไปข้างนอกไหม หืมไม่อยากไปข้างนอกเหรอ โอ้ตกตกตก มันจะตกมันคืออาการอะไรเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยไอ้หมุนติ้วติ้วเนี่ยฮะ มันคืออาการอะไรเล่าให้ฟังหน่อยสิ ฮะ ออสติน หืม หืม หืมมันเป็นยังไง หืมมันเป็นยังไงทำไมต้องหมุน บอกหน่อย มันคันบ่ อาบน้ำไหมอาบน้ำไหมอาบไหม <laughs> มันจีตก <laughs> ไม่ต้องมาใกล้ <laughs> ไม่ต้องมาใกล้เลยแงนมาทำไม เสียงอะไรไปดูดิเสียงอะไร เสียงอะไรไปดูสิเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไร